ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงญาติบุญญาติธรรมทุกๆท่าน ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคน วันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาให้องค์พระอรหันต์หลวงปู่องค์หนึ่งแสดงธรรมสอนสั่งแก่พวกเราทั้งหลายดังนี้ว่า ลูกทั้งหลาย คนเรานี้เกิดมาบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นคนยากคนจน เกิดมาเป็นคนรวย หรือเกิดมาเป็นหมา เป็นแมว จะเกิดมาเป็นช้างม้าวัวควาย เกิดมาเป็นอะไร ล้วนแล้วแต่มี ค่าของมัน และประโยชน์ของมัน ซ่อนเร้นอยู่ ในสิ่งต่างๆทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ เป็นชนิดไหนเป็นดอกหญ้าต้นหญ้า เล็กหรือใหญ่ ตามภูเขาลำห้วยต่างๆนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีค่าของมัน และเรา เกิดขึ้นมาเป็นเพียงแค่ หนึ่งดวงจิต ที่ถูกระบุอยู่ในกลุ่มของมนุษย์ ที่เขาเรียกว่ามนุษย์ ให้เราทั้งหลายต้องรู้จักรักษาคุณค่า ในตัวของเรา และให้รู้จักรักษา คุณค่าของสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นหญ้า หรือจะเป็นสัตว์อยู่ใน ชนิดใด เราก็ควรแก่การดูแลสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น และในทางนี้ก็ดี ในขณะที่สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่จะมี สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่มีคุณค่าประโยชน์ของมัน ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้น จะนำไปใช้ประโยชน์ อะไร ความผิดพลาดของมนุษย์แต่ละดวงจิตแต่ละชีวิต หากเรานำไปใช้ให้มีค่ามันก็จะมีค่า หากว่าเรามองว่ามันไร้ค่ามันก็จะไร้ค่าเหมือนกันกับมีดหากเราไปใช้ให้เกิดประโยชน์รู้จักประโยชน์ของมัน ไม่มีบ้านใดเรือนใดหรอกลูก ที่จะสามารถขาดมีดไปได้ และเรารู้จักคุณของมัน เอาไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ แต่หากคนที่ไม่รู้จัก และใช้ประโยชน์กับมันไม่เป็น ถือไม่เป็น มีดนั้นก็ย่อมบาดมือ ความสุขความทุกข์ของมนุษย์เราก็เช่นเดียวกันแหละลูก ไม่ว่าความสุข หากว่าเราจับแบบไม่รู้เหมือนจับมีด ไม่รู้ว่าถือตรงไหนดี จับตรงไหนดี มันก็อาจบาดมือเราเช่นเดียวกัน ความทุกข์ ถ้าเรารู้จักจับ รู้จักถือด้าม เหมือนการถือมีด เรารู้ที่ปลายเหตุของมัน รู้ที่เหตุและผลของมัน เราจับมันมา เพื่อใช้ประโยชน์ก็ได้ เหมือนนำมีด มาทำคุณประโยชน์ให้ก่อเกิดแก่เราได้ เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันอยู่ ค้ำหนุนกันอยู่ สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น จะช่วยเราได้ทั้งหมด แต่มันจะเกิดประโยชน์หรือเกิดโทษนั้น ขึ้นอยู่กับคนใช้ ขึ้นอยู่กับคนทำ เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้ว เรานำมันไป ใช้ในทางที่ผิด มันก็จะเป็นเงามืดแก่เรา แต่เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นมา เรามองมันให้มีคุณ ไม่มองให้เกิดโทษ มันก็จะเกิดประโยชน์แก่เรา ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด หากมันเกิดขึ้นมาแล้ว ความสุขความทุกข์ ความที่เรานั้นได้รับชัยชนะ ความสำเร็จ ความพ่ายแพ้ทั้งหลาย หากเราได้รับมาแล้ว จงใช้ให้มีประโยชน์ ความพ่ายแพ้ความทุกข์นั้น หากว่าเราใช้มันให้มีประโยชน์ มันก็จะเป็นครูสอนสั่งชี้ทางสว่างแก่เรา หนุนนำเรา ให้เรานั้นไม่หลงทาง ให้เรานั้นได้เรียนรู้ แล้วก็เดินทางต่อไป ความสำเร็จชัยชนะ ความสุขทั้งหลายนั้น ไม่ว่าเราจะได้มันมาแล้ว แต่หากเรานั้นไม่รู้จักมัน อยากหยิบจับมันโดยไร้สติไร้ปัญญา มันก็จะทำร้ายและบาดเราได้ ในภายหลังเช่นเดียวกัน จงดูและรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง จงมองทุกอย่างนั้นให้รู้ทันเห็นทัน ทุกอย่างนั้นเถิด จึงจะไม่มีสิ่งใด ที่จะสามารถทำร้ายทำลายเราได้ เหมือนกันกับการที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ให้เรานั้น ดูปัญหานั้น แล้วคอยหยิบขึ้นมา ว่าจะจับด้ามหรือปลาย จับตรงไหนดี หากเรานั้นไม่พิจารณา รีบคว้ามีดอันนั้นมา ย่อมบาดมือเราได้ และไม่ว่า เราจะคว้ามันมาโดยอารมณ์แบบไหนตอนไหน หากเราไร้ความพิจารณา ขาดปัญญาสติในการ ที่จะหยิบสิ่งของนั้นมา มีดนั้นมาแต่เราไม่รู้ด้ามรู้ปลาย มันก็ยอมบาดมือของเรา ปัญหาทั้งหลายนั้น ยิ่งเอาความเร่าร้อนไม่สนใจมอง ให้เห็นเหตุผลของมัน หยิบ แต่ด้านที่คม เห็นแต่ความคมของมัน เราก็จะต้องถูกมันบาดแต่ หากเราตั้งสติและมองดู มีดเล่มนั้นให้ดี ว่ามันมีความคมตรงไหน ที่จะบาดมือและพอจะหยิบด้ามหยิบปลายตรงไหนได้บ้าง ที่จะไม่บาดมือ และก็เช่นเดียวกัน หากคนเรานั้นกำลังอยู่บนโชคลาภทรัพย์สินเงินทองอยู่บนกองความสุขให้เรามองให้เห็นด้ามที่มันแหลมคม พร้อมที่จะทิ่มแทงและบาดเราอยู่เสมอ และเรานั้นก็ต้องคอยระมัดระวัง อย่าตกเป็นทาสของมัน อย่าให้มันต้องมาบาดเราในภายหลัง จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจงเป็นผู้รู้แล้วเห็นแล้ว รู้จักแล้ว ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความสุขความทุกข์ทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้จงมองเห็นสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นเพียงธรรมดา และวางเฉยเอาไว้จงอยู่เหนือมันทั้งหมด แล้วจะไม่เป็นผู้ที่ถูกครอบงำอีกแล้วจากมัน นี่คือธรรมคำสั่งสอนจากหลวงปู่ ที่มอบให้ลูกหลานญาติมิตรญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน เพื่อได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์นะลูกเอ๋ยไม่ว่าจะเป็นอะไร ประโยชน์และโทษก็ซ่อนอยู่ในนั้นทั้งหมด ขึ้นอยู่กับเรา จะมองให้เห็นประโยชน์หรือมองเห็นโทษ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์หรือนำไปทำให้เกิดโทษขึ้นอยู่กับเจตนาความรู้เท่าทันของเราเอง จงดูที่เราเถิด จงให้เรานั้นเป็นผู้รู้แล้ว เป็นผู้ที่อยู่เหนือสรรพสิ่งนั้นเถิด ไม่ว่าจะอยู่กับอะไร อยู่กับชัยชนะ อยู่กับความพ่ายแพ้ มันก็จะไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้เลย จงกระทำเช่นนี้เถิด สาธุ